สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลุกพลังวิเศษในตัวคุณ ช่องที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ ในวันที่คุณอยู่คนเดียว หรือในวันที่คุณเงียบเหงา หรือแม้แต่ในวันที่คุณร้องไห้ เราจะอยู่เป็นเพื่อนคุณ ถ้าหากวันนี้คุณไม่เหลือใคร จำไว้อย่างหนึ่งว่า ยังมีเรา และคุณยังเหลือตัวคุณ จงกอดตัวเองให้แน่นๆ ในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่โลกทั้งใบดูเงียบงัน ในวันที่แสงแดดก็ไม่อาจอบอุ่นใจ ในวันที่คำปลอบโยน ไม่มีแม้แต่เสียงกระซิบ ในวันที่ร้องไห้กับตัวเอง มีน้ำตาเป็นเพื่อนแนบสนิท จงโอบตัวเองเอาไว้ กอดตัวเองให้แน่น แล้วพูดกับใจดวงเล็กๆว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้นะ แม้ใครจะเดินจากไป แม้จะเหลือเพียงเงา แต่เรายังมีหัวใจดวงหนึ่ง ที่ไม่เคยทอดทิ้งตัวเองเลย บางวัน เรารู้สึกโดดเดี่ยว แม้จะมีผู้คนอยู่รอบตัว บางครั้งคำว่า ไม่เหลือใคร ไม่ได้หมายถึงไม่มีคน แต่มันหมายถึง ไม่มีใคร เข้าใจ และนั่นแหละ คือความเปลี่ยวเหงาที่แท้จริง ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังฝืนยิ้มอยู่ ไม่มีใครเห็นว่าน้ำตาเราคลออยู่แค่ปลายตา ไม่มีใครเข้าใจว่าในใจเรา มันกำลังว่างเปล่าเพียงใด ในเวลาที่ทุกอย่างดูคลุมเครือ ในวันที่ทุกคนดูห่างไกล จงเดินกลับมา หาตัวเอง กลับมาฟังเสียงข้างใน กลับมานั่งเงียบเงียบกับหัวใจ ที่บอบช้ำมานานเหลือเกิน เราจะร้องไห้ก็ได้ เราไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา เราไม่ต้องแซงว่า โอเค ในวันที่มันไม่โอเค แค่เรายังไม่ล้มเลิกความหวัง แค่เรายังไม่เลิกเชื่อในพรุ่งนี้ แค่นั้นเราก็ชนะแล้ว เมื่อไม่มีใครยื่นมือมา เราจะยื่นมือให้ตัวเอง เมื่อไม่มีเสียงใดให้กำลังใจ เราจะพูดปลอบใจตัวเองเบาๆ ว่า เธอเก่งมากแล้ววะนะ ที่ผ่านมาถึงตรงนี้ได้ โดยไม่มีใครเลย ทุกหยดน้ำตา มีคุณค่าในตัวของมัน ทุกความเงียบ มีเสียงของความจริงอยู่ภายใน และทุกความเจ็บคือบทเรียนที่เรากำลังอ่านผ่านชีวิตของตัวเอง หากวันนี้คุณรู้สึกว่าไม่เหลือใคร อย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะแค่ยังมีตัวคุณเอง ก็เพียงพอแล้ว เราจะเป็นเพื่อนแท้ของตัวเอง เป็นคนที่ไม่ตัดสิน ไม่ซ้ำเติม ไม่ผลักไส แต่จะอยู่ข้างในใจ เสมะอามา วันพรุ่งนี้อาจยังไม่ดี แต่วันมะรืนอาจสวยงาม และวันหนึ่ง ฟ้าจะเปิดอีกครั้ง หากเรายังไม่ละทิ้งตัวเอง จงเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ในวันที่ไม่มีใครรักเรา จงเรียนรู้ที่จะให้กำลังใจตัวเอง ในวันที่ไม่มีคำชมจากใคร จงเรียนรู้ที่จะเดินต่อ แม้ข้างทางจะไม่มีเสียงตบมือ เพราะความสำเร็จจริงๆ คือการไม่ล้มเลิกตัวตนของเรา คือการยืนหยัดอยู่ได้ แม้จะไม่มีเสียงปรบมือใดๆ จงซื่อสัตย์กับความรู้สึก จงรับฟังเสียงในใจ อย่ากลัวที่จะเงียบ อย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียว เพราะเมื่อเราผ่านความเงียบได้ เราจะเข้าใจว่า ตัวเราเอง คือเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิต อย่ารอให้ใครมากอด ก่อนจะรู้ว่าความอบอุ่น สามารถเริ่มต้นจากแขนสองข้างของเราเอง อย่ารอให้ใครมาชื่นชม ก่อนจะรู้ว่าเรามีคุณค่ามากเพียงใด แม้ในวันที่ไม่มีใครเอ่ยคำชม และอย่ารอให้ใครกลับมา ก่อนจะเดินหน้าต่อไป เพราะการรอใครบางคน บางครั้งก็คือการทิ้งตัวเองไว้กลางพายุ จงโอบตัวเอง จงลูบหัวตัวเอง จงนั่งเงียบๆกับตัวเอง แล้วพูดคำง่ายๆว่า ฉันให้อภัยเธอนะ ฉันเข้าใจเธอนะ ฉันอยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณที่ยังอยู่ ขอบคุณที่ยังสู้ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน แม้จะไม่มีใครให้พึ่งพา และจงเชื่อเสมอว่า เราไม่จำเป็นต้องมีใคร เพื่อรู้สึกมีค่า เราไม่จำเป็นต้องมีใคร เพื่อรู้สึกมีความหมาย และเราไม่จำเป็นต้องมีใคร เพื่อเป็นสุขเสมอไป ถ้าตอนนี้คุณกำลังฟังอยู่ ขอให้คุณกอดตัวเองอีกครั้ง แน่นๆ และพูดกับหัวใจว่า ฉันรักเธอนะ ฉันจะไม่ไปไหน เราจะผ่านมันไปด้วยกัน หากคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และส่งข้อความดีๆเหล่านี้ ให้กับครอบครัวของคุณ และคนที่คุณรัก ขอบคุณครับ